ก็สวัสดียามเย็นๆครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสนิทมิตรสหายครับผม แล้วก็น้องๆหนูๆวัยรุ่นเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศตะวันใกล้จะตกดินแล้ว เมื่อกี้ไปดักด้วง พี วี ซี ไว้ทางนู้นครับห้าอัน เสร็จจากด้วง พี วี ซี ก็ พาเพื่อนๆมาเก็บ ไอ้ขวดดักปลาซิวของเรานะครับผม <laughs> มาดักไว้ตั้งแต่สี่โมงเช้าครับ เอ้า ทำไมมันลอยมานี่อ่ะท่านผู้ชม ผมปักไว้นู่นนะหลักนู่นครับ โอ้ลมมันพัดมาติดตะลิ่ง จะได้เรื่องไหมเนาะอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีมีมีท่านผู้ชม แป๊บนึงนะ หัวอาหารของเราก็ เดี๋ยวบอกเล่าเรื่องของอาหารนิดนึงครับผมเป็นอาหารลูกไก่เล็กนะท่านผู้ชมนะ หัวอาหารลูกไก่เล็กครับใส่ขวดมาแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปร่างกันแล้วก็ดู ผลลัพธ์ที่ได้กันเลยครับผมเดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บนึง โอ้โหมีตัวนี่หว่าท่านผู้ชมได้ผลครับ แต่เราจะเอาขึ้นยังไงล่ะทีเนี้ย ท่านผู้ชมเว้ย ฮะเขาเอาขึ้นวิธีไหนครับเนี่ย เพิ่งลองดักครั้งแรกด้วยครับ แป๊บนึงนะ แบบนี้หรือเปล่าครับ โอ้โห ดูดูท่านผู้ชมดูดูดูครับ มีมีตัวมีตัว โอ้โห นี่ครับ เอาน้ำออกยังไงล่ะทีเนี้ย พ่อแม่พี่น้อง หมดเลยครับอาหารในนี้เรา โอ้ยปลามันออกได้ อ๋อโอ้มันออกนี่โอ้งานเข้าแล้วทีนี้ เดี๋ยวนะ จับปลาก่อนนะผู้ชม เสียดายครับนี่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  โอ้โห ไอ้ที่จุดประสงค์ที่ผมมาดักนี่คือผมจะเอา เอาปลาซิวไปทำมันนี่นะผู้ชม เอาปลาซิวไปทำเหยื่อดักลอบกบครับเนี่ย ทำไมตัวเล็กจังครับ อาหารปลาดุกเอออาหารลูกไก่เล็กแล้วก็จะใส่ใส่ไว้นี่ครับแล้วมันก็จะมีงาแบบนี้ งาสองทางแบบนี้ครับงาทางเข้า อาหารหมดเลยอาหารเรา ไม่ได้เอาที่ใส่มาด้วย เผอิญออกมาดักหนูครับดักไว้แต่เช้าครับ รีบเตรียมของมาดักหนูก็ลืมของใส่ปลาซิวเลยครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวชุกลงนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะ เราทดสอบดูก่อนครับท่านผู้ชม สามอันครับทดสอบดู ลินน้ำออกนิดหนึ่งครับ ถ้าเอามุ้งเขียวมาใส่ก็เทใส่มุ้งเขียวโจกเดียวเลยครับเนี่ยโอ้ ปลาออกแล้วโอ้งานเข้าแล้วท่านผู้ชมเว้ย ตายปลาซิวครับแต่ ตัวเล็กครับปลาซิวดู ตัวเล็กมากท่านผู้ชม เดี๋ยวทดทดลองดูก่อนเนาะทดสอบดูก่อนครับ เดี๋ยวถ้าได้ผลดีแล้วก็ เราค่อยมาดักใหม่ นี่ครับ ต้องเทออกทั้งปากแบบนี้เลยครับโอ้ลำบากลำบนแท้เนาะ โอ้โห ต้องรินน้ำออกครับ ดูสิ ปลาซิวเราจะได้แค่ไหนครับ ข้างในเป็นปลาซิวทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ได้อยู่เนี่ยใส่รอบได้อยู่สองสามหลังครับเนี่ย แต่ผมใส่ไปสามอันนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราย้ายไปอีกบ่อหนึ่งสองอันครับ บ่อนั้นบ่อน้ำลึกไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าครับ แต่บ่อนี้บ่อที่เคยดักกุ้งครับกุ้งเข้าเยอะๆในบ่อนี้แหละ เห็นปลาซิวมันขึ้นดีก็เลย ลองดูสักหน่อยสิ ว่าจะไปลงไข่เอาปลามาดักกบไปไม่ทันแล้ว ใส่ด้วงห้าอันมืดเลยครับ เดินเลาะทุ่ง เดินเลาะทุ่งเลาะทุ่งเลาะทุ่ง พอได้อยู่นะเนี่ย เนื้อเนื้อเลยครับ ดูดูดูน้ำหมดแล้วท่านผู้ชม ดูปลาแล้วครับโอ้โห พอได้อยู่ครับเนี่ย โอ้ใส่รอบได้ โอ้ปลาขาวก็มีท่านผู้ชมปลาขาวก็เข้าครับเนี่ย ใส่รอบได้สามสี่หลังเลยครับเนี่ยโอ้โหได้เหยื่อแล้วเรา มีเหยื่อใส่รอบกบให้เพื่อนได้ดูแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใส่กัน คืนนี้เก็บปลาซิวไปไว้ก่อนครับ นี่นะ ท่านผู้ชมครับ ดู โอ้พอได้เลยครับแจ๋วเลยครับเนี่ย ขวดดักปลาซิวก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับเนี่ย นี่ครับ ปกติเอาขวด น้ำอัดลมขวดใหญ่ก็ได้ครับแต่ผมหาไม่ทันก็เลยเอาถังใหญ่เลยถังห้าลิตรเลย <laughs> โอเคครับไปไปบ่อที่สองเราเดี๋ยวจะมืดก่อนครับ โอ้โห หมายที่สองของเรา ฝากไว้นี่ก่อนเด้อโอ้โห โอ้อันนี้ก็จมครับท่านผู้ชม มันจมเพราะอะไรอย่างนั้นล่ะนะ โอ้ เห็นปลาโผล่แล้ว โอ้ปลาขาวปลาขาวท่านผู้ชมปลาขาวก็เข้าครับ โอ้เข้าท่าเข้าท่างานนี้ ขวดดักปลาของเราครับ จะขึ้นท่าไหนเนาะทีเนี้ย โอ้โหหัวอาหารเหลือเพียบเลยอันนี้ครับ โหนี่ไม่ค่อยเข้าน้อยเดียว หรือยังไงหรือมันออกได้ บ้าจะออกได้เชียวหรือ นี่ครับ อันนี้แบบรถถังเลยท่านผู้ชม ใส่เหยื่อสองอันเลยครับอันนี้ เอ๊ ออกทางไหนแล้วทีเนี้ย โอ้โหเอาปลาหกออกไปนู่นอีก โอ้ ปลาไหลออกมาเลยโอ้อันนี้ไม่ค่อยเข้าท่านผู้ชมครับน้อยมากเลย มีปลาขาวอยู่ตัวเดียวตัวใหญ่ๆหน่อย มีน้ำมีเนื้อหน่อย โอ้โหโอ้ซา เอาโฟมใส่ด้วยครับอันนี้ให้มันลอยครับ ไม่ได้ผลครับ เจาะรูอากาศไม่ได้ผลท่านผู้ชมครับ แบบไม่เจาะเข้าดีกว่านู่นครับเหมือนอันแรกนั่นแหละ นู่นครับนู่นนะ อันนี้แบบเจาะรูอากาศเอาโฟมใส่ให้มันลอยครับไม่ได้เรื่องครับ นี่หน่อยเดียวเองโธ่ ได้อยู่มั้ง ในรอบหลังหนึ่งอยู่ท่านผู้ชมนี่ผมเจาะรูอากาศออกทางนี้ครับเนี่ย กะว่าจะเอาโฟมยัดใส่ให้มันลอยน้ำได้ครับ กลัวขวดมันจะจมที่ไหนได้ไม่ได้เรื่องเลย ตอนเข้าเข้าง่ายแท้ ตอนออกออกยาก เนี่ย หน่อยเดียวเอง โถ ได้ตุ้มหลังหนึ่งอยู่ครับเอ้ยได้รอบ เดี๋ยวรอบเรือตุ้มมาใส่เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ นี่เราทดลองก่อน <laughs> ทดลองหาเหยื่อไปใส่รอบกบครับโอ้ ใส่ได้ไม่พอหลังหรอกเนี่ยอันเนี้ย อืม โอ้ปลาปลาปลา โอ้อันนี้ก็อะไรเนี่ยจมอีกแล้ว เอ๊ยยังไงอะ ไม่เห็นมีปลาอะไรเลยท่านผู้ชมโอ้มีอยู่มีอยู่ครับ มีอยู่หน่อยนึง โอ้โหชนแล้วชนแล้ว ตึกตักตึกตัก ตึกตักตึกตักอยู่ครับท่านผู้ชม โอ้โห เสียเวลากับเชือกอีก ดูดูเสียงมัน ดูเสียงมันชนครับ ตึกตักตึกตักตึกตักเลย ดูครับโอ้โหเป็นยังไงครับ อืออันนี้พอได้อยู่ครับ ดีกว่าอันเมื่อกี้หน่อยนึง ถอดเดียวออกก่อน เอามันรั่วออกข้างนี้ได้อีกอู้อะไรเนี่ย ปลารั่วออกหมดเลย งานเข้า เวรกรรมท่านผู้ชมเอ้ย ปลารั่วออกหมดเลยครับนู่นนะ โอ้โห งานเข้าทีนี้ อุตส่าห์กำมาตั้งเยอะ ปลาขาวก็เข้าดีท่านผู้ชมครับ ได้ตัวปลาขาวด้วยก็ถือว่าแจ่มเลยครับ ปลาขาวนี่กบมันจะเข้าดีมากครับ ปลาขาวปลาสร้อยปลาซ่าปลาอะไรเนี่ย ไม่ต้องสับละเอียดครับบีบให้มันแตกๆหน่อยนึงก็ให้กลิ่นข้าวมันออกแค่นั้นนะ ก็ใส่รอบกบได้เลยครับโอ้โหอันนี้เข้าดีครับนู่นนะหกทิ้งหมดเลยโอ้ อะไรอยู่เนี่ย สองขวดไม่ดีครับท่านผู้ชมยุ่งยากครับ ไอ้ขวดเหยื่อเนี่ยขวดเดียวดีกว่าครับ สองขวดกลายเป็นยุ่งยากเรื่องมากไปเลยครับ โอเคพอได้อยู่ครับอันนี้ ดีกว่าอันที่สองอยู่อันที่สามเนี่ย อันที่สองของบ่อนี้ครับดีกว่าอันแรกอยู่นี่นะ โอ้ยเสียดายปลาเลยเนาะ บีบให้น้ำมันแตกแล้วก็ทำเหยื่อได้เลยครับเนี่ยดักกบ เห็นรอยกบไปด้วยเบลอเลยครับ เจอกันแน่ท่านผู้ชมเร็วๆนี้ครับ ดักกบหน้านี้จะเข้าไหมต้องพิสูจน์กันดูครับ โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมท่านผู้ชมนี่ครับปลาซิวของเราที่ได้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าโอ้ ใส่ตุ้มกบได้ห้าหลังอยู่ครับนี่ท่านผู้ชมไหม มีปลาขาวปลานี่ด้วย ถ้าได้ปลาขาวเยอะๆนี่จำเลยท่านผู้ชมครับเนี่ย นี่ถือว่าได้ผลอยู่นะ แค่เป็นการทดลองครั้งแรกเฉยๆครับผมนี่ เดี๋ยวเราก็เอาจริงเอาจังรอบหน้าครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ ดัดแปลงใส่เทคนิคแก้ไขจุดบกพร่องนิดนึงครับผมเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ครับ แต่เร็วๆนี้ได้ดูคลิป ดักกบโดยตุ่มแน่นอนครับผม ตุ่มลิขสิทธิ์จากหนุ่มทุ่งกุลาครับ ทางตุ่มทางรอบซิ่งทางแงบ สี่อย่างสี่ชนิด มีลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ